นะครับทางจังหวัดแม่ฮ่องสอนจัดการแข่งขัน หนึ่งร้อยแปด ปีห้องสอนศึกษามินิมาราธอน สองพันยี่สิบสอง ครับชิงถ้วยประธานพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธินารีนาถครับ ที่โรงเรียนห้องสอนศึกษาในพระอุปถัมภ์อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนนายเชษฐาโมสิกรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นประธานกิจกรรมการแข่งขัน หนึ่งร้อยแปด ปีห้องสอนศึกษามินิมาราธอน สองพันยี่สิบสอง ชิงถ้วยประธานพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธินารีนาถครับโดยมีนางจิราพรโมสิกรัตน์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดแม่ฮ่องสอนหัวหน้าส่วนราชการคณะครูนักเรียนโรงเรียนห้องสอนศึกษาในพระอุปถัมภ์นักวิ่งและก็ผู้ที่รักการออกกำลังกายจำนวนมากมาร่วมกิจกรรมด้วยครับ
คุณผู้ชมครับกิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้บุคลากรทางการศึกษาประชาชนนักเรียนได้ออกกำลังกายเป็นประจำซึ่งจะส่งผลให้มีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงมีสุขภาพจิตที่ดีและเป็นการส่งเสริมการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ โดยรายได้จากการจัดกิจกรรมหลังหักค่าใช้จ่ายครับก็จะสมทบทุนในการซื้ออุปกรณ์เทคโนโลยีเพื่อการศึกษาอุปกรณ์การเรียนรวมถึงอุปกรณ์กีฬาและเครื่องดนตรีสำหรับการเรียนการสอนตลอดจนศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันได้มีโอกาสพบปะเพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีต่อกันครับ
ซึ่งการจัดกิจกรรมครั้งนี้นะครับได้รับพระกรุณาจากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธินารีนาถโปรดประทานถ้วยรางวัลจำนวนสองถ้วยรางวัลพร้อมทั้งถ้วยรางวัลเกียรติยศของผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนและถ้วยรางวัลจากหน่วยงานต่างๆร่วมสนับสนุนนะครับโดยแบ่งการวิ่งเป็นสองประเภทก็คือวิ่งมินิมาราธอนระยะทางสิบกิโลเมตรและเดินวิ่งฟันรันระยะทางห้ากิโลเมตรครับ
แม่